ครองประเทศเขตแหลมทองของปวงราษฎร์ ครองหัวใจไทยทั้งชาติด้วยศาสตร์ศิลป์ ครองทศพิธราชธรรมค้ำแผ่นดิน นวมินทร์วชิรเกล้าของชาวไทย 71 พระพรรษาเวียนมาครบ ขอน้อมนบถวายพระพรบวรสมัย สาธารณสุขตรังน้อมถวายพระพรชัย กรานกราบไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสินชัยรองเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง